จังหวะลมนรกอีกแล้วครับจับตาดูครับบอลเตะขึ้นไปแล้วมันลอยลอยสวนโอ้โหสวนไกลด้วยครับแล้วพุ่งโอ้โหทีนี้ผู้รักษาประตูก็ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ครับ โอ้โหดูครับ พระพิรุณไม่เป็นใจครับบอลพัดโอ้โหลมพาบอลพุ่งแล้วย้อนกลับเข้าหาประตูครับ สุดท้ายก็เด้งข้ามหัวกะจังหวะกันไม่ถูกครับ แล้วมาดูดอกต่อมาดอกนี้จับแล้วซัดโอ้โหแต่ว่าใครยิงครับนั้นดูไม่ทันครับ แฟนบอลครับโอ้โห วิ่งมาวอลเล่จังหวะนี้บอลพุ่งเสียบเสาเข้าประตูอย่างงดงามครับเอาชนิดที่ทั้งสนามถามว่ามึงใครครับโอ้โหดูดอกนี้ครับ แล้วดอกต่อมากะจะให้บอลดีๆแต่ขอสักหน่อยแล้วกันครับโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆครับ มันวางบอลแล้วเขี่ยเข้าโกแบบเนียนๆครับ ผู้รักษาประตูก็ไปหยิบเล่นออกมาตามระเบียบแล้วดูจังหวะนี้ได้ซัดแต่ติดแล้วจังหวะนี้บอลจะเข้าโอ้โหตามมาปัดได้ครับแล้วโอ้โหสุดท้ายโดนผู้ตัดสินนะครับนั่นดูให้ทันดูให้ดีจังหวะนี้คนยิงกำลังจะเข้าผู้รักษาประตูไปปัดแล้วเสื้อขาวปาดมาแต่สุดท้ายครับ บอลจังหวะสุดท้ายดอกสุดท้ายโดนผู้ตัดสินครับโอ้ดูครับนี่ครับซัดด้วยเท้าซ้ายครับแล้วเป่าให้ประตูตัวเองด้วยอะไรกันครับเนี่ยแล้วมาดูดอกนี้ทางกาบซ้ายที่ยิงเสาสองแล้วทีมเสื้อดำมาซัดเอาหมาครับนั่นหมาครับคุณผู้ชม โอ้โหบอลยิงโดนหมาแล้วโอ้โหวิ่งดีใจเลยครับหมาตัวนี้ โอ้โหดูครับใครเอาหมามาปล่อยไว้ครับโอ้แล้ววิ่งทำหน้าระรื่นมาดีใจกับผู้จัดการทีมครับแม้นึกว่าทีมเสื้อดำที่ไหนได้ครับหมาครับและนี่คือรวมจังหวะที่ต้องบอกว่าแฟนบอลสวมวิญญาณของโรนัลโดผู้ตัดสินโชว์ skill แบบลีโอเนลเมสซี่ผู้จัดการทีมอยากเป็นเดวิดแบ็คแฮมยิงไกลๆแบบโค้งๆและนี่คือรวมจังหวะที่เหล่าบรรดานักเตะไม่ได้ยิงรวมจังหวะปั่นประสาทของวงการฟุตบอลครับ